Eng Channel สวัสดีค่ะ เกมรักปาฏิหาริย์ เมื่อธนาเข้ามาหาธีทัศน์ที่ห้องพักในโรงพยาบาล ธีทัศน์มีท่าทีเปลี่ยนไป เขาจำทุกอย่างได้หมดแล้ว เขาจึงเข้าไปกอดธนาเพื่อเล่นละครตบตาให้ธนาเชื่อว่าเขาเป็นลูกชาย ธีทัศน์ตัวจริงได้กลับมาแล้ว อีกด้านหนึ่ง ไมค์ที่ต้องการช่วยพ่อของเธอ ก็เข้ามาช่วยนนท์ในการรวบรวมหลักฐาน เพื่อจะยื่นประกันปาโมทและหาหลักฐานเอาผิดธนาเข้าคุกให้ได้ ไมค์ได้ถามกับนนท์ไปว่า อีกนิดเดียวเราจะจับคุณธนาเข้าคุกได้แล้วใช่ไหม นนท์จึงตอบไปว่า ถ้าเราได้หลักฐานจากคุณวรามาเพิ่ม เราก็จะสามารถเอาผิดคุณธนาเข้าคุกได้ ต่อมาเมื่อธนาพาธีทัศน์กลับมาที่บ้าน เอมิกาและอิงก็ออกมารอต้อนรับธีทัศน์อยู่ข้างล่าง ธีทัศน์เรียกชื่ออิงออกมา พร้อมกับบอกว่า อิง ป๊ากลับมาแล้ว อิงได้ยินดังนั้นก็รีบเข้าไปกอดธีทัศน์ เอมิกาถามธีทัศน์ไปว่า ทีจำทุกอย่างได้แล้วเหรอ ธีทัศน์จึงบอกว่า ใช่ ผมจำได้ทุกอย่างแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว อิงจึงเรียกธีทัศน์ว่าป๊าออกมาอย่างเสียงดัง จังหวะนั้น ธนาก็เดินเข้ามาย้อนถามธีทัศน์ไปว่า ถ้าแกจำได้ทุกอย่างแล้วจริงๆ ไฟล์จากกล้องวงจรปิดคืนนั้นอยู่ที่ไหน ธีทัศน์ได้ฟังดังนั้น ก็อึกอักยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะชวนธนามานั่งคุยกันตามลำพัง ธีทัศน์บอกกับธนาไปว่า ผมทำลายคลิปนั่นไปแล้ว เพราะตอนนั้นผมอยากได้ไฟล์จากกล้องวงจรปิดเอาไว้ขู่พ่อ เพื่อต่อรองให้พ่อปล่อยผมไปหาเอม แต่ว่าตอนนี้เอมกับอิงอยู่ที่นี่แล้ว ผมไม่จำเป็นจะต้องใช้มันอีกแล้วไงครับ ผมจะไปเอาหลักฐานของวราที่แม่เก็บเอาไว้มาให้พ่อเอง ธนาที่ได้ฟังก็ยังไม่เชื่อธีทัศน์เท่าไหร่นัก แต่ไหนๆแล้ว ธีทัศน์จะออกไปเอาหลักฐานของวราจากรัมพา ธนาจึงปล่อยให้ธีทัศน์พิสูจน์ตัวเองดูซิว่า ธีทัศน์จะยังไว้ใจได้อยู่อีกไหม ธีทัศน์จึงเข้าไปหารัมพาในห้อง พร้อมกับบอกรัมพาไปว่า ผมจำทุกอย่างได้แล้วครับ พ่อรับปากว่าพ่อจะไม่ยุ่งกับเอมิกาอีก แม่เอาหลักฐานที่ได้จากวราไว้ที่ไหน รัมพาจึงตอบกลับไปว่า ลูก ถ้าลูกจะเอาหลักฐานนั่นไปให้ธนา แม่บอกได้คำเดียวเลยว่า แม่ไม่รู้ว่าหลักฐานนั่นอยู่ที่ไหน แต่ถ้าลูกจะเอาผิดธนาพ่อของลูก แม่ก็จะให้หลักฐานนั่น ธีทัศน์ที่ได้ฟังก็บอกกับรัมพาไปว่า ตอนนี้ผมมีความทรงจำของธีทัศน์แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีผมยังมีอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รัมพาที่ได้ฟังก็ถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นธีทัศน์พูดออกมาแบบนี้ รัมพาจึงถามธีทัศน์ไปตรงๆเลยว่า แม่รู้ว่าลูกคือพาดลูกไม่ใช่ธีทัศน์ หลักฐานนั่นอยู่ที่แม่เอง แม่จะให้ลูกถ้าลูกยอมรับว่าลูกคือพาด รัมพาพยายามปรับความเข้าใจกับพาดในร่างของธีทัศน์เพราะตอนนี้เธอรู้เรื่องหมดแล้ว รัมพาที่รู้สึกผิดต่อพาดอย่างมากจึงพยายามขอโทษที่ทำให้พาดเข้าใจผิดมาตลอดว่าแม่ไม่เคยห่วงใยและปกป้องเขาเลย รัมพาจึงเปิดใจเล่าถึงความรู้สึกที่ต้องทนอยู่กับธนาเหตุเพราะถูกบังคับหากไม่ทำตามคำสั่งธนาก็จะฆ่าพาดเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของพาด พาดที่ยังรู้สึกเกลียดแม่เพราะเข้าใจว่าแม่เป็นชู้กับธนาทั้งๆที่มีพ่อของเขาอยู่ทั้งคน รัมพาจึงบอกความจริงกับพาดว่าเธอถูกธนาข่มขู่บังคับให้ต้องอยู่ด้วยความไม่เต็มใจเลยสักนิดและธนาก็เป็นคนสั่งฆ่าพัฒนะแถมยังเอาชีวิตของพาดมาขู่ให้เธอต้องยอมเป็นเบี้ยล่างโดยไม่มีทางเลือกอีกด้วย สองแม่ลูกพยายามปรับความเข้าใจกันจนทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นปมภายในใจของพาดที่มีต่อแม่ของเขาค่อยๆคลี่คลายและดีมากขึ้น ธีทัศน์โทรติดต่อกับไมค์เพื่อจะบอกให้ไมค์รู้ว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านของอาธนาไมค์จึงรีบมาหาพาดในร่างของธีทัศน์ พาดจึงบอกกับไมค์ไปว่าตอนนี้ผมจำทุกอย่างได้แล้วถึงแม้ว่าวิญญาณของผมจะอยู่ในร่างกายของธีทัศน์แต่ว่าสมองยังเป็นของธีทัศน์อยู่ ดังนั้นผมจึงจำทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของธีทัศน์ได้ทั้งหมดซึ่งก็หมายความว่าพาดจำความรักความผูกพันระหว่างเอมิกากับอิงได้ทั้งหมดด้วย และสิ่งนี้ก็ทำให้มายคิดหนักว่าพาดในตอนนี้เป็นใครกันแน่ เพราะมันเหมือนกับพาดได้รวมความทรงจำของทั้งสองคนเข้าด้วยกัน ต่อมาพาดในร่างของธีทัศน์ก็ได้วางแผนให้ธนามาขอขมาอัฐิของพาดเพื่อให้พาดไปสู่สุคติ เมื่อธนามาที่หน้าเจดีย์อัฐิของพาดธนาก็ทำทีไหว้ไปอย่างสูงส่งเพื่อเอาใจธีทัศน์เท่านั้นหวังจะให้ธีทัศน์เอาหลักฐานของวรามาให้เขาก่อน หลังจากนั้นเขาค่อยเผยท่าแท้ออกมา ส่วนไมค์ก็เสียใจเพราะตอนนี้ธีทัศน์นั้นมีความรักให้กับเอมิกาเช่นเดียวกับพาดที่มีความรักให้กับเธอเช่นกัน ปัญหาก็คือพาดในร่างของธีทัศน์ดันรักผู้หญิงสองคนพร้อมกัน แต่ว่าไมค์ก็พยายามตัดปัญหาเรื่องความรักออกไปก่อนเพราะจะต้องหาทางช่วยวราและพ่อของเธอให้ได้ก่อน เมื่อธีทัศน์ได้คุยถึงแผนการที่จะออกไปช่วยวรา รัมภาก็เสียใจ ดันรู้สึกผิดและนึกถึงความห่วงใยของธีทัศน์ที่มีต่อเธอขึ้นมา จังหวะนั้นนนท์ก็คิดจะมาเอาหลักฐานของวราจากรัมภา และปรึกษากับทุกคน เรื่องการจะไปช่วยวราออกมาจากที่แสงทวีโกดังที่เป็นโกดังเก่าของทรงศิลป์พ่อของอลิสา มายจึงบอกให้นนท์มาช่วยเหลือวรา โดยมีอลิสาที่ยอมร่วมมือช่วยกันวางแผนหาทางพาวราออกมาจากที่นั่น ระหว่างที่นนท์กำลังหาทางพาตัววราออกมา จู่ๆพสุและธนาก็บุกมาถึงที่นี่ด้วย เพราะธนารู้แล้วว่าขวัญฤดีกับทรงศิลป์กำลังทรยศเขาอยู่ธนาจึงสั่งให้พสุและพรรคพวกพากันไปจับตัววราออกมาจนเกิดการยิงปะทะต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั่นจึงทำให้วราโดนพสุจัดการฆ่าปิดปากหวังกำจัดพยานคนนี้ให้สิ้นซากจากเหตุการณ์นี้ทำให้พาดที่อยู่ในร่างของธีทัศน์ได้รับบาดเจ็บด้วยคนส่วนธนาก็ถูกยิงจนเสียชีวิต มายและเอมิกาที่เห็นเหตุการณ์ว่าพาดในร่างของธีทัศน์โดนยิงเช่นกันก็ต่างรีบมาเฝ้ารอดูอาการยังโรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง เอมิการู้ความจริงว่าธีทัศน์คนนี้ไม่ใช่ธีทัศน์คนเดิม ในที่สุดเอมิกาก็ตัดสินใจหย่ากับธีทัศน์คนนี้ พอรู้แล้วว่าเขาคือพาดคนรักของมาย เอมิกาจึงตัดสินใจคิดจะกลับไปอยู่ต่างประเทศกับลูกชายใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นตามประสาแม่ลูก แต่ก่อนจะไป เอมิกาได้มาร่วมงานศพของธนาเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับครอบครัวของพาดที่มีมายเป็นภรรยาของเขา ส่วนทรงศิลป์กับภรรยาและลูกก็มาร่วมงานศพของธนาด้วย แต่แล้วทรงศิลป์กลับถูกศัตรูในอดีตตามมาเอาชีวิตด้วยคน หลังจากจัดการงานศพของธนาเสร็จสิ้นทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ปาโมทได้รู้ความจริงว่าธีทัศน์คนนี้คือพาดคนรักของมาย ปาโมทต้องยอมรับโทษเขาจะต้องเดินทางไปให้การต่อศาลเกี่ยวกับความผิดของตัวเอง แต่คำตัดสินทุกคดีอยู่ในระดับเสียค่าปรับและรอลงอาญาเท่านั้น โดยมีพาดในร่างของธีทัศน์คอยให้ความช่วยเหลือเพื่อทำให้พ่อตาหลุดพ้นจากความผิดที่ถูกธนาข่มขู่เพื่อปกป้องชื่อเสียงภรรยาของเขาที่ต้องมาตายไป หลังจากที่เรื่องราวเลวร้ายผ่านพ้นไป พาดในร่างของธีทัศน์ ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกับมายอย่างมีความสุข เขาบอกรักเธอและค่อยๆบรรจงจูบเธออย่างอ่อนโยน พร้อมทั้งขอเธอแต่งงาน เขาสัญญาว่าจะดูแลเธอให้ดีที่สุดตลอดไป หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ